สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับ เจอกันกับผมในวันนี้จะมาตามนัดนะครับในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆที่ไปรับชมการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บุรีรัมย์สนามช้างนะครับว่าเป็นไปยังไง อันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าเป็นคอมเมนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะจากคนที่ไปดูจริงๆ ไม่ได้ว่าจำคนนั้นคนนี้มาไปประสบพบเหตุจริงๆ และย้ำครับว่าคงจะมีทั้งความประทับใจและก็มีทั้งความที่ไม่ประทับใจเป็นเรื่องปกตินะแต่ผมก็เช็คๆดูโดยรวมนะครับ ข้อมูลทุกสิ่งอย่างนะผมมองว่ามีประโยชน์ครับไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอามาไล่เรียงให้ฟังแต่ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นคอมเมนต์มาจากเพื่อนๆท่านไหนนะ ใครที่ฟังผมอยู่ในตอนนี้นะฮะถ้าเห็นคอมเมนต์ของตัวเองนะครับเอ๊ะอยากจะเพิ่มจะเสริมหรือยังไงก็ได้นะครับหรือจะเป็นคอมเมนต์ของคนอื่นนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็แลกเปลี่ยนกันมาเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีกว่าเดิมในการจัดงานในครั้งต่อๆไปกันไม่ได้บอกชื่อนะครับย้ำนะครับไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นคอมเมนต์มาจากใครอ่าจะจำคอมเมนต์ตัวเองได้หรือเปล่าล่ะอ่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมลืมเลยนะครับคืออ่าวันก่อนนี้นะฮะมีข้อมูลจากคุณเนวินชิดชอบนะครับลุงเนวินเนี่ยบอกว่า MotoGP ไม่รู้จะได้จัดการแข่งขันที่บ้านเราอีกหรือเปล่าอาจจะเป็นปีหน้าเป็นปีส่งท้ายไหมรัฐบาลเหมือนเขาจะไม่เอาด้วยนะนั่นก็คือสิ่งที่คุณเนวินเขาโพสต์มาใน Facebook ส่วนตัวของเขาแต่ปรากฏว่านะครับคงจะไปสะกิดกับทางรัฐบาลเข้าหรือยังไงไม่ทราบได้เหมือนมีข่าวออกมาว่ารัฐบาลกำลังเรียกว่าเร่งนะครับให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานก็คือกระทรวงกีฬาเนี่ยนะฮะ ไปศึกษาไปทำอะไรมาให้มันดีๆหน่อยสิว่าเน้นประโยชน์ของทางบ้านเมืองเป็นหลักครับไม่ได้ว่าเป็นเกมการเมืองเหมือนกับที่พวกเราหลายๆคนอาจจะมองแบบนั้นดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะมันไม่ใช่การประกาศอย่างเป็นทางการมันอาจจะเป็นมุมมองหนึ่งของคุณเนวินเขาอาจจะมีเรื่องอะไรกันเนี่ยอันนี้ผมไม่ก้าวล้ำไปตรงนั้นครับไม่รับรู้ด้วยนะฮะแต่ผมก็เข้าใจนะครับทุกภาคส่วนก็คงอยากจะให้ประเทศเราเนี่ยได้รับผลประโยชน์ได้รับสิ่งที่ควรจะได้มากที่สุดจากการจัดงานกันไปก็มีความหวังครับว่าจะได้รับชมการแข่งขันจะได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดจะได้สัญญาฉบับต่อไปเนี่ยอีกนะครับผมก็หวังเช่นนั้นกันเนาะเอาทีนี้มาว่ากันที่ในส่วนของ คอมเพลนต่างๆนะครับผ่านทางคอมเมนต์ที่ผมไปขอความร่วมมือจากเพื่อนๆใน Facebook Fanpage นะ อันนี้มันอาจจะผมไปไปโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับดังนั้นมันก็อาจจะเป็นข้อข้อมูลที่มันสลับไปสลับมาบางทีผมอาจจะเริ่มต้นจากคนที่ตอบมาเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้ว และอีกแป๊บนึงก็อาจจะเป็นหนึ่งวันอย่างเงี้ยระบบมันไม่ได้รันออกมาให้มันเรียงกันนะทุกคนขออภัยด้วยนะแต่จะพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์นั่นแหละเท่าที่จะทำได้ครับ อ่า ท่านหนึ่งบอกว่านะครับมันมีการเจาะบัตรนะ อ่ามีการเจาะบัตรแล้วก็ตรง wristband นะครับเวลาจะขึ้นไปนั่งบน stand เนี่ยแล้วก็แอบถอดเอา wristband เนี่ยกับบัตรไปฝากเพื่อนเอาไว้แล้วไปขายมันมีหรือเปล่าแบบเนี้ยเขาสงสัยกันมา อืมผมไม่มั่นใจนะครับว่ามีไหมแต่มีท่านที่มาตอบบอกว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอ ไม่มั่นใจนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าฝั่ง side stand เนี่ยอาหารน้อยไปอยากให้มีข้าวราดแกงเพิ่มหน่อยครับเอาละมันหิวแล้วฮะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าก็อยากให้ grandstand เนี่ยมีเลขที่นั่งกำกับไว้หน่อยเพราะว่ามันก็เป็นผลดีหลายอย่างนะคนขึ้นมามั่วไม่ได้หรอกจะมีเลขกำกับไว้เนี่ย เราจะลงไปหาอะไรกินก็ไม่ต้องกังวลว่าที่นั่งมันจะหายหรือเปล่าเราจะต้องมีการกักที่นั่งกัน น่าสนใจ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเรื่องของการจราจรฝากหน่อยรถรับส่งอ่ะทางขึ้นลงตรงสามแยกเนี่ยควรจะแก้ไขได้แล้วนะ ให้แต่ละสายเนี่ยมันไม่ต้องไปจอดรอกันหรอกขอพื้นที่อีกนิดทำให้รถมันวิ่งทางเดียวทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนท่านนี้อาจจะมายาวนิดนึงนะครับแต่ผมก็จะเอามานำเสนอหมดแหละทั้งสั้นทั้งยาวนะ บอกว่า ข้อแรกเลยเรื่องน้ำเปล่าน้ำอัดลมหมดไม่มีขายตอนเดินกลับจาก side stand เนี่ยร้อนจนจะเป็นลมน่าจะมีบริการฝั่ง side stand ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยฝั่ง เอ บี ซี เนี่ย ข้อต่อมาก็คือทางขึ้นทางลงรถอีแตนเนี่ยตรงโซนกิจกรรมเนี่ยมันชันแล้วก็แคบมากมันเป็นคอขวด ก็เลยทำให้การจราจรเนี่ยมันเรียกว่า ช่วงกลับเนี่ยรอนานกว่าจะได้ขึ้นรถเนี่ยพอขึ้นแล้วก็ต้องรอคิวเลี้ยวขึ้นถนนไปอีก ข้อที่สามก็บอกว่าการจัดการคิวรถตอนขากลับเนี่ยไม่มีใครประชาสัมพันธ์แจ้งอะไรเลยยืนต่อคิวยาวไปจนถึงทางเข้าพอคนอื่นเดินมาลัดก็ไปตั้งแถวใหม่ แล้วก็ได้ไปก่อนเฉยเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายบอกว่าฝากเรื่องของพัดลมไอน้ำติดตรงสแตนหน่อยพอให้ได้เย็นกันบ้าง นะครับอ่าทีนี้ท่านนี้ยาวนิดนึงท่านนี้ก็บอกว่านะครับผมเนี่ยไปปีแรกครับนั่ง side stand ก็คือทุกอย่างเนี่ยดีหมดแหละแต่เสียอย่างเดียวคือบูธขายของมันน้อยไปวันแข่งหลังจบโมโตทูเนี่ยลงไปซื้อน้ำเนี่ยก็คือน้ำหมดทุกบูธเลยอ่ะ มีขายแค่สองบูธก็เลยอยากให้เพิ่มจุดขายของหน่อยส่วนห้องน้ำสะอาดมากขอชื่นชมปีหน้าเจอกันอีกทีครับว่าอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไปปีแรกนั่ง side stand ร้อนมากจะเป็นลม ควรที่จะมีพัดลมให้หน่อย side stand ตรง เอ บี น่าจะมีจอมอนิเตอร์ให้ได้ดูหน่อยแต่โดยรวมบรรยากาศในสนามก็สนุกมากละ ส่วนอีกท่านหนึ่งบอกนะครับแยกเป็นสองประเด็น อย่างแรกบอกว่าประทับใจในบรรยากาศในสนามเร้าใจเหมือนเดิม ประเด็นต่อมาก็คือไม่ประทับใจตรงการต่อคิวรอรถนี่นานมากเพราะว่าตอนแข่งเสร็จได้คนออกมาพร้อมกันจำนวนเยอะเลยทำให้เกิดรถติดทุกปี อยากให้ผู้จัดมีรถวิ่งรับส่งแบบวันเวรอบสนามน่าจะดีนะครับ เอาต่อมาอีกท่านหนึ่งบอกว่า เนี่ยแชร์ประสบการณ์นะผมเคยเป็นมาแชร์ในสนามนะตอน World Superbike ช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับ World Superbike เนี่ยมาแข่งก่อน MotoGP นะ MotoGP มาเริ่มสตาร์ท สองพันสิบแปด ครับ บอกว่าก็ไม่ถึงขั้น MotoGP หรอกแต่ก็มองออกด้วยตาเปล่าล่ะในสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนั้นเนี่ยเมืองบุรีรัมย์มันคึกคักนะจังหวัดเนี่ยรอบๆก็ได้ประโยชน์กันเลยนะฮะแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนท้องถิ่นเพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับมาเสนอตรงนี้อ่าท่านต่อมาบอกว่าหาที่พักให้ได้ก่อนซื้อตั๋วนะฝากเตือนมา อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าดีแล้วนะครับทุกการแข่งขันอะไรต่างๆก็ตรงเวลาดี อีกท่านหนึ่งบอกว่า grandstand เนี่ยระบบสแกนบัตรเนี่ยดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องมีการเวียนบัตร แต่ก็ถือว่าดีกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่เห็นเนี่ยมีบัตรกระดาษบน grandstand เพียบเลย อันนั้นไม่ค่อยโอเค อยากให้ ขายบัตร grandstand เนี่ยเท่ากับจำนวนที่นั่งจริงๆเพราะว่าหลังๆมาคนมันล้นเกินที่นั่งเยอะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยกลับไปช่วงตุลาคมเถอะจัดมีนาคมมันร้อนว่าอย่างนั้น อาต่อมาบอกว่านั่งติดอยู่แก๊งหนึ่ง เอาสายรัดข้อมือเนี่ยไปรับเพื่อนมาฉ่ำเลย บอกว่าฉันเนี่ยซื้อบัตรมา สี่พัน เนี่ยโมโหว่าอย่างนั้น <laughs> เอานะครับ ต่อมานะครับท่านนี้บอกว่าได้ยินฝรั่งที่นั่งข้างๆกันเนี่ยนะครับก็ทักทายคุยกันบอกว่ามาจากพัทยาดูเสร็จก็จะต่อที่ภูเก็ตก็เลยคิดว่าการจ่ายเงินมันก็ไม่ได้ว่าอยู่ที่แค่บุรีรัมย์นะ การจัดการมันก็คนเยอะขนาดนั้นนะคนก็ไม่คิดว่าจะเยอะนะครับดังนั้นก็ต้องเอ่อ จัดการให้มันดีหน่อยตุลาคมเนี่ยคนน้อยกว่านี้นะว่าอย่างนั้น อ่าท่านต่อมาบอกว่าเพิ่มจอ แอล อี ดี หน่อยน้องๆลุงๆป้าๆที่คอยดูแลในงานคือดีมากคนเก็บขยะทำความสะอาดห้องน้ำก็คือดีนะครับชื่นชมมา อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า grandstand เนี่ยวางกระเป๋าเนี่ยวางจริงๆเลยนะไม่ได้จองละต่อไปก็ควรระบุเลขที่นั่งไปเลยดีไหมโอเคนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกนะครับว่าจัดปลายปีเหมือนเดิมดีกว่า ปรับภูมิทัศน์เรื่องของรอบรอบสนามหน่อย จัดเรื่องของบัตรหน่อยไม่ใช่ว่าซื้อมา สองพัน เนี่ยหน้างานบริการนี้มันสองร้อยเลย ปีนี้คนดูมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่วันแข่ง main race เนี่ยแต่ละ stand คนดูไม่ค่อยเต็มอืมนะครับหรือว่าคิดไปเองนะ ท่านต่อมาก็บอกว่าการจัดการก็ดีเริ่มตั้งแต่หน้าสนามบริการรถรับส่งเจ้าหน้าที่พูดจาดีแนะนำดีมีเดินพาไปยังจุดต่างๆบ้างห้องน้ำก็สะอาดแต่วันสุดท้ายแข่งเสร็จเนี่ยในห้องน้ำเนี่ย น้ำมันก็แอบหมดนะแต่ก็จะกลับกันแล้วก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาอะไรแต่ก็อยากให้เพิ่มโซนที่นั่งหลบแดดหน่อยเพราะว่ามันมีแค่บนสแตนอย่างเดียวเลยอืมนะครับสนามช้างต้นไม้ใบหญ้าอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าส่วนตัวก็คือสนุกลาเตรียมตัวไปลำบากอยู่แล้วเลยไม่ค่อยคิดอะไรมากแต่ก็ตีอย่างเดียวก็คือตอนรอคิวขึ้นรถอีแตนเนี่ยแข่งเสร็จในแต่ละวันเนี่ยอากาศมันร้อนอ่าสาเหตุเพราะว่าทางที่จะลงมาน่ะมันก็ต้องรอคิวให้รถสวนมามันก็เหมือนรอติดไฟแดงนะฮะ ท่านหนึ่งก็บอกว่าอืมก็บอกทุกปีละว่า grandstand เนี่ยขอให้มีเจ้าหน้าที่เดินหน่อยก็คือดูดบุหรี่กันในทุกปีอีกอย่างก็คือเรื่องเดิมก็คือน้ำหมดเนี่ยขายข้างบนแต่อันนี้ก็คือของเอกชนจัดการเองว่าอย่างนั้น อ่าท่านต่อมาบอกว่าสิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือหญ้าเนี่ยให้สนามให้มันเขียวหน่อย ต่อมาคือรถอีแตนมันสูงไปบันไดมันชัน อ่าคน บางทีสภาพร่างกายไม่ดีก็ขึ้นลงยากลำบากอันตรายไม่มีหลังคากันแดดเลยร้อน <coughs> แล้วก็ ท่านต่อมาบอกว่าไปดูมาห้าปีแล้วนั่ง grandstand บอกว่าปีนี้ก็ขอชื่นชมผู้จัดนะนะครับนำคำติชมแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็จัดได้ดีมากอาหารดีเครื่องดื่มพร้อมทุกคนต้อนรับดีมีเจ้าหน้าที่ก็คอยให้แจ้งนะครับว่าไม่ให้ยืนบนบันไดแล้วก็มาจัดหาที่นั่งดีมากๆเลย แต่ก็อยากให้เพิ่มเจ้าหน้าที่อีกนิดนึงในวันแข่งเนี่ย sprint race กับ main race เนี่ยเพราะว่าผู้ชมที่ไม่น่ารักก็มีมายืนตรงบันไดบ้างมายืนตรงบริเวณทางขึ้นลงเนี่ย คนที่นั่งแถวหน้าถัดจากทางเดินเนี่ยมองไม่เห็นเลย แต่โดยรวมแล้วก็น่าชื่นชมนะเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ แล้วก็อากาศร้อนนั่นแหละ แล้วก็ เพิ่มมาว่าอยากจะให้ตรวจเรื่องของบัตรเข้าชมหน่อยเพราะว่าการมีพบเห็นนะมีการถอด wristband นะครับที่เป็นสายรัดข้อมือเนี่ยให้กันแบบเห็นกับตาตัวเองเลยนะครับท่านนี้ก็บอกมา อาจจะส่งผลให้ที่นั่งมันไม่เพียงพอนะผู้ชมก็ต้องมายืนบริเวณทางเดินก็สงสารผู้ชมที่เป็นชาวต่างชาติด้วยเดินถามว่ามาถูก stand ใช่ไหมทำไมไม่มีที่นั่งเลยทำให้ภาพพจน์การจัดงานเนี่ยไม่ดีไปอย่างนั้น แล้วก็เรื่องของการทำเรื่องของที่นั่งที่วางวางของทำให้ที่นั่งมันเต็ม อันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือเรียกว่าก็ต้องพูดกระจายเสียงเรื่องนี้ด้วยล่ะให้มันได้รู้ได้ทราบกันหน่อยวางจองไว้ก็คนอื่นก็เสียสิทธิ์เสียโอกาสกัน บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนด้วยว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็บอกว่าโซนสูบบุหรี่นี่อยากให้ไปจัดโซนที่ไม่ใช่ร้านค้าขายของ ช่วงคนเยอะหรือว่าพักต่อแถวนี่รมควันกันไปด้วยเลย นะครับอ้าวนะเพิ่มมาเยอะนะครับท่านนี้แต่ก็เอาข้อมูลแบบเห็นมากับตาก็คือชัดเจน ส่วนท่านนี้บอกว่าตรงสแตนนักแข่งเนี่ยทำร่มให้มันใหญ่กว่าจุดที่นั่งไม่ได้หรอแดดมันส่องไปครึ่งสแตนเลย แดดบ้านเรานี่ก็ร้อนนะฮะอ้าวก็เพิ่มมาตรงนี้ อ้าวส่วนท่านต่อไปบอกว่าเรื่องของสีสันในสนามมันยังจืดเกินไป อยากจะให้ทาสีพื้นสนามหน่อยเป็นลายธงชาติหรือว่าให้มันเหมือนต่างประเทศหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะได้ดูสวยงาม แล้วก็ตรง ทางตรงตรงโค้งสี่ไปห้าเนี่ยบางทีก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันอาจจะแบบหญ้าอะไรต่างๆมันจะสีไม่สดใสเนาะ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้เปลี่ยนจากรถอีแตนเนี่ยเป็นรถสองแถวได้ไหมแล้วก็ไม่อยากให้วางของบนบนที่นั่งบนสแตนเลย ท่านต่อมาบอกว่าก็ไปดูทุกปีล่ะก็นั่ง grandstand บ้าง side stand บ้างแต่ปีนี้ก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ grandstand หน่อย ก็คือดูแลจัดระเบียบนะครับคนที่วางของวางกระเป๋าเนี่ย นะครับไว้ก็ดีอยู่แต่เจ้าหน้าที่ก็จะเดินบอกตลอดเวลาเลยนะถือว่าเป็นการบริหารที่ตรงดีในเรื่องนี้ส่วนข้อเสนอแนะก็คืออยากให้เพิ่มเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะว่ามันมีน้อย หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมด้วยก็จะดีมากเพราะว่าคอยจัดการคนที่ชอบยืนตามระเบียงตามทางเดินทางขึ้นลงอย่างเงี้ยมันบางคนที่นั่งดูหมดเลย นะฮะ ท่านต่อมาก็บอกว่าโอเคนะครับได้ไปดูก็สุขใจแล้วอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ ส่วนท่านนี้บอกว่าป้ายโฆษณาบังก็เรียกว่านักแข่งเข้าโค้งยังมองไม่เห็นกันเลย ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้ grandstand เนี่ย คือเจาะ อยากอยากให้ให้สแกนบัตรนะครับในการเข้าเนี่ยนะครับเจาะบัตรน่าจะดีกว่าทุก stand ไหม ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าไปแทบทุกปียังประทับใจตลอดตื่นเต้นแม้จะได้นั่งแค่ side stand นะครับ ส่วนท่านนี้บอกว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่รู้สึกเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเราจัดต่อเนื่องเลยนะโอเคครับ ท่านนี้บอกว่าปีนี้ไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะฮะบินถ่ายมุมสูงเหมือนปีที่แล้วเลยโคตรเท่นะอ่าเรียกว่า bird eye view ไม่มีใช่ไหมฮะโดรนไม่มีเลยฮะ ท่านนี้บอกว่าการเข้าคิวรถอีแตนเนี่ยดูแย่มากเลยนะ side stand นี่เหมือนขายบัตรเกินกว่าที่นั่งหรือเปล่าไปช้านี่ไม่มีที่นั่ง ส่วน grandstand ก็เย็นดีไม่ร้อนนะ ส่วนท่านนี้บอกว่าการจัดการทั้งในและนอกโดยรวมก็โอเคดีล่ะนะเป็นปกติเหมือนทุกปีตารางกิจกรรมในสนามนอกเหนือจากการถ่ายทอดสดแล้วก็ยังจัดสอดแทรกได้ดีกระชับต่อเนื่องกว่าทุกปีด้วย แต่อยากจะติก็คือบริเวณสนามส่วนที่เป็นหญ้ามันแห้งเกินไปหญ้ามันเหลืองแล้ว ต่อมาก็คือ ถ้ามันไม่ผิดกฎกติกาอะไรเนี่ยอยากให้สนามเนี่ยมีเป็นพุ่มไม้พุ่มไม้เตี้ยๆทรงเตี้ยๆตรงรอบขอบสระหน่อย หรือว่าจุดอื่นอย่างเงี้ยให้มันเพิ่มความชุ่มชื้นลูกตาสักหน่อย แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆก็คือความชัดของ หน้า หน้าจอนะครับจอมอนิเตอร์เนี่ยอันนี้มันเจอแดดแรงเข้าไปมันก็เลยมองยากอะเนาะ อ่าแล้วก็ท่านนี้บอกว่าลงตัวแต่อยากให้จัดต่อๆไป ส่วนท่านตอนนี้ต่อไปบอกว่าอยากให้จัดโซนสูบบุหรี่ของ grandstand หน่อยให้ชัดเจน อันนี้จัดโซนสูบนี่อยู่ต้นทางลมนี่ควันมานี่ก็มันก็ลอยไปหาคนนั่งอยู่ดีว่าอย่างนั้น ส่วนท่านนี้บอกว่า รีวิวจากคนที่ไปดู grandstand นะก็บอกว่าระบบการจัดการค่อนข้างแย่อยู่เมื่อเทียบกับสปอนเซอร์เจ้าก่อนที่ทำเนี่ย ตรวจละหลวมมีคนเอาสายรัดข้อมือนะครับ wristband เนี่ยไปส่งต่อให้กัน ขึ้น stand ได้ไม่มีบัตรเลย นะฮะไม่มี ซึ่งผู้ชมก็ผ่านไปเลยโดยไม่ต้องแสดงบัตรอะไร ต่อมาก็คือตรวจกระเป๋าและอาวุธเนี่ยก็คือตรวจแบบขอไปทีอ่ะไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ ข้อต่อมาคือโซนสูบบุหรี่ก็ค่อนข้างที่จะแย่นะฮะ ข้อต่อมาก็คือจำได้ว่าเมื่อสองปีก่อนมีตำรวจมาคอยเดินตรวจตานะแต่ปีนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่สนามบอกอะไรคนก็ไม่ค่อยฟัง ต่อมาก็คือบูธกิจกรรมเนี่ยดูบางตาลงกว่าปีก่อนๆข้อต่อมาก็คือการประชาสัมพันธ์ในเพจสปอนเซอร์หลักแทบไม่มีเลยต้องมาติดตามจากเพจสนาม ข้อต่อมาก็บอกว่ารายละเอียดเรื่องของการซื้อบัตรการแลกบัตรอะไรต่างๆเนี่ยวันเวลาเนี่ยมันค่อนข้างกระชั้นชิดเกินไป นะครับแล้วก็ข้อต่อมาบอกว่าสแตนเนี่ยร้อนเกินล่ะควรจะมีพัดลมไอน้ำสักหน่อย แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือ เจ้า ผู้จัดงานนะครับแม่งานก็คือ พี ที นะกลุ่ม พี ที เนี่ยบอกว่า แจกน้ำแข็งฟรีแบบเอาแก้วไปใส่เองได้เลยส่วนของกินก็เรียกว่าฟรีสไตล์นะครับส่วนตัวก็คิดว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะฮะตอนนี้ก็อาจจะ อาจจะพิเศษเยอะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อ่านมาให้มันครบละเพราะว่าเป็น complain ที่ไปเจอกับตัวเองนะครับถือว่ามีประโยชน์ ท่านนี้ก็บอกว่าการจัดการก็ถือว่ายิ่งใหญ่ดีปัญหาคือที่นั่งพักผ่อนหลบร้อนมีน้อยไปหน่อย ส่วนท่านนี้บอกว่าอยากให้สนามหญ้ามันดูดีหน่อยได้ไหมอยากให้เพิ่มหน้าจอหน่อยจอมันมีไม่ครบทุก stand น่ะ แล้วก็อยากให้มีที่เช่าพัดลมพกพาด้วย อย่างสุดท้ายก็คือต่อสัญญายาวๆไปเลยว่าอย่างนั้นนะครับ มีเพิ่มบอกว่าอยากจะไปเชียร์มาตินนะแต่เสียดายครับมาตินมาไม่ได้เจ็บอยู่นะ ท่านนี้บอกว่าก็ถือว่าโอเค ขึ้นจากทุกปีนะแต่ก็อยากจะแนะนำนะฮะหน้าจอเนี่ยเพิ่มหน่อย แล้วก็เพิ่มจุดกระจายเสียงหน่อย เพิ่มรถรับส่งหน่อยช่วง side stand เอ บี ซี เนี่ย ท่านนี้ก็บอกว่าพัดลมไอน้ำที่ side stand หน่อยร้อนเหลือเกิน ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าระบบขนส่งการจัดการจราจรเนี่ยข้างใน ควรทำทางเข้าทางออกให้ชัดเจนหน่อย เห็นคนมาขึ้นบนรถอีแตนแล้วเนี่ยต้องรอนานกว่าจะได้ออกก็อย่างนั้น อ่าส่วนท่านนี้บอกว่าน่าจะใส่ฉนวนกันร้อนบนหลังคาหน่อย เวลานั่งข้างบนใกล้ๆหลังคาเนี่ยร้อนมากถ้ามีพัดลมติดมาด้วยคงจะดี ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าก็ไปทุกปีหลายก็ไม่เคยติอะไร แต่ก็ถ้าต่อสัญญาใหม่ก็อยากให้จัดเดือนตุลานะ เพราะว่าช่วงมีนาเนี่ยมันร้อนเหลือเกินโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยขนาดว่าคนพื้นที่แท้ๆยังรู้สึกร้อนเลยประมาณนั้น อ่าส่วนท่านนี้บอกว่าก็ไปทุกปีจนชินแล้วล่ะแต่ก็ขอได้ก็คือก็ไม่อยากให้จัดสนามแรกในช่วงนี้ขอเป็นตุลาคมเหมือนเดิมได้ไหมอากาศมันร้อนมากร้อนแล้วมันไม่สนุกเลยมันเพลีย สงสารคนดูแล้วก็สงสารนักแข่งด้วยนะ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้ทางสนามเนี่ยใช้เครื่องสแกนมาสแกนทุกเอ่อ stand ได้ไหมทุกบัตรเลยได้ไหมเพราะว่าป้องกันการนำบัตรไปขายต่อ ทำให้ที่นั่งมันเกินโดยเฉพาะ grandstand เนี่ยมีคนยืนตรงทางเดินเยอะมาก ตัวอย่างการที่คนนำไปขายต่อก็ประมาณว่าหนึ่งใบบางทีเอาเข้างานได้สามวันก็เท่ากับว่าบัตรแข็งแต่ละใบอาจจะมีการเจาะสามรูหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะครับไปฝากตรงนี้กันหน่อยบัตรนั้นก็จะถูกนำมาขายต่อก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือมันก็จะทำให้จำนวนที่บอกว่าสมมุติว่าแจ้งว่าจุได้คนได้ ห้าพัน คนอย่างเงี้ย กลายเป็นว่ามันเกิน ห้าพัน ไปไม่รู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไปเบียดเสียดแออัดยัดเยียดกันอยู่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีงามครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของ คอนเสิร์ตที่เอาบอกมาเทียบเนี่ยว่าระบบคอนเสิร์ตเขาไม่ไม่ทำแบบนี้กันนะนะฮะเขาก็จะเน้นเรื่องของตรงนี้กันไป แล้วก็ท่านนี้บอกว่าก็อยากให้ต่อสัญญาไปอีกนะ ท่านต่อมาบอกร้อนมากรถอีแตนเนี่ยไปชมเข้าไปชมเนี่ย มันร้อน แทบจะแบบว่าไฟไหม้กันเลยทีเดียว แล้วก็ท่านนี้บอกว่าระบบขนส่งยังไม่ผ่าน ประตูมีแค่สองจุดเองควรจะจัดรถรอไว้เลยไป stand ไหนไม่ใช่ว่าให้เข้าไปรวมกันที่หน้า grandstand อืม อ้าวท่านนี้บอกว่าการจัดงานก็ดีไปดูมาหลายประเทศล่ะแต่บ้านเราก็ได้จัดก็ได้ไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศอื่นเลยนะ นะครับก็ดีกว่าบางประเทศล่ะแต่ก็ขอปรับเรื่องที่นั่งแล้วก็จอหน่อยให้มันชัดกว่านี้หน่อยว่าอย่างนั้นนะครับจอมอนิเตอร์อยู่ข้างสนามนะ ส่วนด้านนี้ก็บอกว่าไปดูมาก็สองปีแล้วนะเรื่องอาหารก็ ไม่ได้ห้ามของข้างนอกเข้าไปโอเคนะครับข้อดีนะแล้วก็ชื่นชมบูธยามาฮ่ากับ Honda นะฮะที่เอารถ อี วี มาบริการ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือที่พักมันไม่เพียงพอ ก็ต้องหาวิ่งนอนนะครับเหมือนผีไม่มีศาลเลยว่าอย่างนั้น ระบบการเข้าสแตนก็ต้องรอเลิกเอาเวลาก่อนถึงจะเปิดได้ยืนตากแดดก็แห้งเหี่ยวกันหมด แล้วก็การขึ้นรถก็ไม่บอกเลยว่าจะไปไหน เราก็อยู่นักแข่สไตล์สแตนนักแข่งเนี่ยบางทีก็เอาไปปล่อยอยู่ตรง grandstand อย่างนี้แล้วก็ต้องย้อนกลับมาเสียเวลาเหนื่อย แล้วก็เรื่องของรถอีแตนบอกว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนเถอะมันขึ้นลงลำบากต้องวิ่งไปหาบันได ยิ่งมันก็ทำงานกันซ้ำซ้อนกันไปอีกแล้วก็ บอกว่าไม่ควรมาจัดกุมภามีนาเลยมันร้อนอืมนะครับ ท่านนี้บอกว่าเสียอย่างเดียวจากเดือนนี้มันร้อนมากๆนะแต่ส่วนตัวเองก็โดนมาหมดแล้วล่ะทั้งเปียกทั้งร้อน ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าระบบขนส่งวันอาทิตย์เนี่ยมันช้ามากเลยยืนตากแดดเนี่ยรอนานมากๆส่วนท่านนี้ก็บอกว่าสนุกมากๆเลยได้เห็นของจริงเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มดี ท่านนี้ก็บอกว่าบรรยากาศยอดเยี่ยมอ่าแต่ก็มีพัดลมไอน้ำเพิ่มเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกนะ ส่วนท่านนี้บอกว่ามองไม่ค่อยชัดเลยจอ ตรงหน้าสแตนเนี่ย ก็คือทั้งเสียงจากส่วนกลางก็ไม่ค่อยได้ยินด้วยลำลำโพงอะไรต่างๆปีหน้าก็แบบว่าจัดเนี่ยช่วงปลายฝนต้นหนาวดีกว่ามันร้อนเกิน แล้วก็บางช่วงเวลารถอีแตนเนี่ยคนขึ้นเต็มจุดระหว่างทางขึ้นเนี่ยขึ้นไม่ได้ต้องเดินไกล ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า side stand B เนี่ยไม่มีจอมอนิเตอร์ให้ดูเลย ส่วนท่านนี้บอกว่าผู้ประกาศไทยอ่ะ อ่านะครับหรือเราเรียกว่าเป็นโฆษกสนามหรือเปล่าใช่ไหม ก็บอกว่าอยากให้หาข้อมูลเรื่องของชื่อนักแข่งหน่อยว่าออกเสียงให้มันถูกต้องหน่อย ก็คือจัดมาห้าครั้งแล้วนะทำไมไม่ปรับปรุงเลย ประกาศชื่อนักแข่งทีเนี่ยฝรั่งนั่งอยู่ข้างๆนี่อมยิ้มเลย อ่าอย่างประกาศชื่อ อดีตแชมป์โลกหกอ่าพรีเมียร์ครั้งหกสมัยนะฮะ Marc Marquez เนี่ยก็จะประกาศเป็นมาร์เกสมาร์เกสมาร์เกส เวลาประกาศเปโก้จะเป็นบักนาเนียบักนาเนียอยู่ก็บอกว่าหัวจะปวด ไม่หาข้อมูลอะไรเลยในการออกเสียงชื่อนักแข่งว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าตรง side stand เนี่ยจอมอนิเตอร์ดูลำดับและเวลาเนี่ยมันไกล ดูแล้วเนี่ยมันมองกันไม่เห็นต้องเปิดโทรศัพท์ดูอยู่แล้วมันก็ delay ไป อยากจะให้เอามาวางข้างหน้าเลย มันก็ไม่ได้บังนักแข่งมากนะจะดีจะดีเลย ส่วนท่านนี้บอกว่าไปปีแรกก็ว่าโอเคนะมีโอกาสก็จะไปอีก ส่วนท่านนี้บอกว่าจอกระตุกนะปกติก็มองไม่ชัดอยู่แล้วประตูก็เปิดช้าคนไปออกันสะสมอยู่เนี่ยแทนที่จะได้ทยอยกันเข้าไปเพื่อลดความวุ่นวายหน่อย ส่วนท่านนี้บอกว่าอยากให้จัดการทางเข้าออกของรถที่จะเข้ามาตรงหน้าข้างในมันดีกว่านี้สถานที่มันใหญ่แต่ทางทางเข้าเนี่ยเข้าได้คนละทางได้เนี่ยไม่งั้นคนขึ้นรถอีแตนมันก็รอรถ วี ไอ พี ออกก่อนก็ต้องรอรถเข้ารถออกมันก็วุ่นวายกันไป ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าเขาลดงบ ลงขนาดว่าเวทีแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยยังเล็กลงเลยหรือเปล่าอืมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้ลานกิจกรรมเนี่ยปรับปรุงใหม่ปลูกต้นไม้เพิ่มเข้าไปหน่อย อาจจะเป็นต้นปาล์มหรือพวกไม้ทนแล้งต่างๆก็ได้พอให้มันมีร่มเงาให้มันสบายตาหน่อย แล้วก็อยากให้เพิ่มพื้นที่โต๊ะกินข้าวตอนนี้โต๊ะมันน้อยเกินไม่มีที่นั่งก็สงสารคนที่ยืนตากแดดรอโต๊ะว่าง ส่วนในสนามแข่งก็ เอ่อมันไม่มีหญ้าอะไรต่างๆในตรงนั้นก็จะไม่ไม่ไม่ว่ากันหรอกแต่ location ข้างนอกก็อยากให้ได้ต้นไม้ได้ไม้ประดับสักหน่อย ส่วนท่านนี้บอกว่ารถรับส่งก็มีเยอะดีแต่การจัดคิวมันจะมั่วไปหน่อยแซงกันเละเทะไปหมด ต้องมารุมด่ากันเลยทีเดียวกว่าจะยอมถอยไปเข้าแถวอืมอันนี้อาจจะเป็นสปิริตมารยาทของคนต่อแถวคิวเนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของที่จอดรถนอกสนามเข้าใจว่ามีบล็อกไว้ให้บัตรพิเศษ แต่สำหรับตั๋วคนซื้อตั๋วเนี่ยก็จะกลายเป็นชนชั้นล่างทันทีทั้งๆที่ที่จอดรถเนี่ยเหลือเพียบเลยแต่จอดไม่ได้ที่จอดรถบางครั้งมีการเข้าออกว่างแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้า สรุปงานก็ดีก็สนุกแหละชอบแหละก็ติเรื่องของรถรับส่งการเข้าสนามเนี่ยแล้วก็ที่จอดรถที่ มันอาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับทุกคนนะฮะ ส่วนท่านนี้บอกว่าก็ขอให้มันมี ร่มไว้ขายหน่อยเถอะมันร้อนจริงๆไม่ได้พกร่มไป นะครับเรื่องของกินนะครับในต่างสแตนให้มันได้สะดวกแล้วก็ร้านกาแฟมันห่างเกินเดินไกลมากในบางจุด ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้เพิ่มจอ แอล อี ดี ทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยจัดช่วงเดือนนี้มันร้อนมากแต่อาจจะต้องเพิ่มพัดลมเป็นจุดๆหน่อยในแต่ละสแตนเนี่ยอากาศร้อนระอุมาก ท่านนี้ก็บอกว่าจอ แอล อี ดี อยากให้ชัดกว่านี้หน่อยแล้วก็ที่นั่งให้รันเป็น number หน่อยจะดีมาก ส่วนท่านนี้บอกว่าอาหารเครื่องดื่มก็ไม่แพงราคาพอๆข้างนอกแต่ก็ควรจัดทางเดินระหว่างที่จอดรถใหม่มันปลอดภัยมากกว่านี้หน่อยตรงทางเข้าสองประตูเนี่ยปรับภูมิทัศน์ใหม่ดูแห้งแล้งมาก ส่วนท่านนี้บอกว่าบัตรและที่นั่งควรมีเท่ากัน grandstand ได้ ห้าพัน บัตรก็ต้องมี ห้าพัน เท่านั้น ส่วนท่านนี้บอกว่าอีแตนมันต้องมีหลังคาหน่อยสแตนก็ต้องมีพัดลมไอน้ำหน่อยจุดพักคอยโซนอาหารต่างๆควรมีพัดลมไอน้ำด้วยอากาศเนี่ยร้อนเป็นอุปสรรคมากๆจริงๆแต่ทุกคนก็พูดจาน่ารักแชร์ข้อมูลกันดีมากน้องๆพนักงานบริการยังจุดต่างๆก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะร้อนแค่ไหนก็ยังมีรอยยิ้มเสมอ ส่วนคนนี้บอกว่านะครับก็อยากให้จัดต่อไปเรื่อยนะฮะ ท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้จัดตุลาได้ไหมตุลาถึงธันวานะครับ อากาศกำลังดีจัดหน้าร้อนนี่คือร้อนจริงๆล่ะรถรับส่งไม่มีหลังคาคือร้อนสุดๆสงสารนักแข่งด้วย ท่านนี้บอกว่าการบริหารจัดการขนส่งไม่ดีอย่างอื่นก็ดีหมดนะ แล้วก็ท่านนี้บอกว่าจอนะฮะมองไม่เห็นอะไรเลย แดดก็คงจะแรงจัดเนาะ ท่านนี้ก็บอกว่าอยากให้มีการขยายสัญญาออกไปอีกนะครับส่วนท่านนี้บอกว่า จอมันก็ต้องใหญ่กว่านี้หน่อยจอเล็กมองไม่เห็นนี่ขนาดว่าอยู่ตรงกลางแล้วนั่นเนี่ยรถรับส่งมาสุดท้ายก็คนเยอะมากจัดการไม่ผ่านเลยต้องรอนานจริงๆส่วนท่านนี้ก็บอกว่าก็ไปมาทุกปีนั่นแหละแต่สามปีนี้รู้สึกว่าการ กิจกรรม entertainment เนี่ยไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ไม่เหมือนสองปีแรกเลยค่าที่พักก็แพงเหลือเกิน ท่านนี้บอกว่ารถอีแตนเนี่ยครับเอาเหล็กแป๊บกลมๆมาพาดทำเป็นหลังคาผ้าใบต่อเป็นหลังคาเถอะช่วงเที่ยงออกมาเนี่ยร้อน ท่านนี้บอกว่าจอโปรเจคเตอร์นะฮะก็อยากให้รับชมทุกๆ stand หน่อย ส่วนท่านนี้บอกว่าไปมาหกครั้งก็ชินแล้วล่ะเข้าใจคนจัดงานอ่าเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมว่างานมันเป็นแบบไหนก็จะชิวๆแต่อยากจะติเรื่องของบัตรฟรีหน่อยเท่าที่รู้คือมันเยอะมาก มันควรจะมี stand ที่แยกโซนไปเลยไม่ต้องมาแย่ง กันกับคนที่เขาซื้อบัตรจริงๆนะ ส่วนคนนี้บอกว่ารดน้ำหญ้าบ้างหน่อยมันแห้งมันเหลืองเหลือเกิน ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าก็ไปมาสามปีแล้วการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่อากาศนี่มันร้อนสุดๆละ สนามหญ้ารอบสนามนี่ไม่รดน้ำให้มันหน่อยเลยหรือไม่เขียวไม่ ดู สวยงามเลยไม่มีชีวิตชีวาเลยว่าอย่างนั้นส่วนอย่างอื่นก็โอเค นะครับส่วนท่านนี้ ก็บอกว่าโพเดียมก็สมควรทำให้มันเหมือนต่างประเทศหน่อยให้มันเหมือนอยู่บนอัฒจันทร์หน่อยมันไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่ ส่วนท่านนี้บอกว่าไปครั้งแรกก็ดีอยู่นะแต่เสียอย่างเดียวก็ร้อนไปนิดนึงเอานะครับคงจะครบละถึงไม่ครบก็น่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะที่มาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคำติคำชมไม่ว่าจะเป็นมุมบวกมุมลบยังไงก็แล้วแต่แต่ประเด็นนะครับที่ผมสังเกตดูจากที่อ่านทุกๆนะครับคอมเมนต์มาเนี่ยข้อที่มันฮิตๆจริงๆก็คือ เรื่องของ อากาศร้อนร้อนมากๆและเป็นไปได้ไหมนะฮะที่อยากจะให้ไปจัดในช่วงเวลาเดิมก็คือประมาณตุลา ช่วงต้นช่วงกลางก็ว่ากันไป ซึ่ง ถ้าไปจัดตุลาเนี่ยอุณหภูมิอาจจะลดลงแต่เราก็จะเสี่ยงกับฝนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบตรงนั้นกันนะแต่ก็ยอมรับนะครับว่าจัดในรอบนี้เนี่ยโอ้ถือว่าอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานะอุณหภูมิอากาศอากาศทั่วไป อุณหภูมิพื้นแฟลตก็จะอยู่ประมาณห้าสิบกว่า แม้ว่าวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เป็นการร้อนแบบอบอ้าวแบบอะไรต่างๆ ก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นสนามแรก ดังนั้นนะครับมันก็อาจจะมีความฉุกเฉินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ามาแก้ตัวนะครับเท่าที่ฟังคอมเพลนมาเนี่ยก็มีทั้งคำติชมนั่นแหละ คำติก็มีคำชมก็มี ส่วนคำชมที่น่าชื่นใจก็คือรอยยิ้มครับ เจ้าหน้าที่ก็บริการด้วยความเขาเรียกว่ามองแล้วก็คือมีรอยยิ้มมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันทำให้ไอเราที่ร้อนที่อาจจะไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยถูกใจกับเรื่องตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะ พอมาเจอรอยยิ้มคนไทยก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Thailand Dance Smile ใช่ไหมฮะสยามเมืองยิ้ม เนี่ยพอได้เห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็อาจจะทำให้พวกเรานะครับรู้สึกว่าโอเคละจากที่จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะอาจจะใจอาจจะอารมณ์อาจจะร่มอาจจะเย็นลงมานะครับอันนั้นก็คือชื่นชมจากใจเจ้าหน้าที่กันจริงๆนะฮะ ก็ปีหน้าย้ำนะครับว่ายังไม่แน่ใจว่าจะจัดในช่วงเวลาไหนครับ นะยังไม่แน่ใจ จะเป็นสนามแรกๆเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะอะไรยังไงหรือจะกลับไปตุลาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องข่าวทางที่คุณเนวินบอกว่าจะจัดเป็นปีสุดท้ายปีหน้าเนี่ยอันนี้ก็คือผมก็ย้ำเหมือนกับเมื่อวานนี่แหละว่าก็อาจจะเป็นมุมมองส่วนตัวของแกที่เขาอาจจะสื่อสารก็อาจจะต้องได้กลับไปคุยกันอีกรอบเท่าที่ตามข่าวมารัฐบาลก็บอกว่า ก็อยากจะไปต่ออยู่ครับเราก็เข้าใจว่ามันก็มีเม็ดเงินที่สะพัดกว่า ห้าพัน ล้านนะครับทั้งที่ลงทุนไปแค่ประมาณไม่ถึงห้าร้อยล้านในหนึ่งปีเนี่ยนะคือมันก็มีแต่มุมได้กับได้นะครับไม่ได้ว่ามีมุมเสียอะไรเลยแต่มันจะอาจจะเป็นเกมการเมืองเหมือนกับที่บางท่านบอกกับผมมาหรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ท่านกันไปประเด็นสุดท้ายนะครับอย่าเพิ่งถามนะครับเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนะในสนามต่อไปที่อาร์เจนตินาบอกไว้ก่อนว่าดึก มาประมาณตีหนึ่งนู่นแหละฮะดึกนะครับวันที่สิบสี่ถึงสิบหกที่จะถึงนี้เหลือเวลาจากนี้ไปอีกสิบวัน อีกประมาณสัก ห้าหก วันข้างหน้านะครับผมถึงจะเอาโปรแกรมตารางเวลามาบอกมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับทุกการ support นะครับทุกคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ติดตามผมมานะครับโดยเฉพาะคนที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากผมผ่านทางลิงก์เว็บของ Shopee นั่นคือช่องทางสนับสนุนผมโดยตรงใครที่ใช้สินค้าจาก Shopee อยู่แล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนการลองคลิกเข้าไปดูไปเลือกดูนะครับสนใจสินค้าตัวไหนคลิกสั่งซื้อไปเลยผมก็จะได้ค่านายหน้าจากตรงนั้นไปนิดๆหน่อยๆนะครับพอได้เป็นค่าน้ำค่าไฟกันในการทำงานตรงนี้กันเนาะลำลาทุกคนกันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ